นะครับยามเช้า สะพานแม่น้ำแคว นั้นมาตอนเย็นครับมาเกือบไม่ทันเดี๋ยวนี้เรามา เดี๋ยวเรามาตอนเช้าครับก็ไม่เช้าประมาณ แปดโมงกว่าครับประมาณแปดโมงครึ่ง สวยมากนะครับเดี๋ยวลองไปดู น่าจะเป็นไฮไลท์ของที่นี่แหละเพราะส่วนมากคนจะชอบมาเที่ยวตรงนี้ คนเขาชอบมาถ่ายรูปกันเนาะ ถ้าให้ดีต้องมาตอนเย็นๆนะคนจะเยอะกว่านี้อีกถ้าตอนเย็นๆนี่ถือว่าโอ้โหคนเยอะมาก ตอนเย็นนะครับคนจะเยอะ นะครับรอบๆจะมีร้านอาหารเต็มเลย แล้วก็จะมีแพนะเมื่อวานเขาโอ้โหแพนี่สุดยอดเลยเมื่อวานนะเห็นเขาแบบเขาเล่นกันอะ ลำโพงกระหึ่มเลยอะ นี่ครับ ก่อนจะไปที่อื่นนะเดี๋ยวสักนิดนึงก่อน ไม่สั้นก็ยาว แต่ว่าข้างหน้าเริ่มเริ่มจะมีคนนั้นอ่ะเขาถ่ายรูปกันเต็มเลยข้างหน้านะ นี่ดูนะครับอันนี้แม่น้ำแคว เมื่อวานฝนมันตกอ่ะเมื่อวานอ่ะ ตอนกลางคืนดึกๆก็เลยมา เจอฝน ดูรอบๆนะครับน่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่แหละส่วนมากคนจะมาถ่ายที่นี่ครับถ่ายรูปกันอ่ะเยอะมาก นี่ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารเป็นแพเนาะ พวกแพลอยน้ำอ่ะ เรารีบไปครับเดี๋ยวรีบไปหาไปที่อื่นต่อ แต่กลางวันนี่ถือว่าคนน้อยนะตอนเช้ากลางวันนี่ถือจะคนน้อยที่สุด ถ้าให้ดีต้องเน้นแนะนำนะครับมาตอนเย็นๆอ่ะแบบ สักห้าหกโมงสี่ห้าหกโมงอ่ะประมาณนี้ครับคนจะเยอะนะ เขาจะมาเน้นถ่ายรูปกันเยอะมาก แต่ว่าทำไมข้างหน้าคนเขามีนั่นเต็มเลยอ่ะ คนเขาถ่ายรูปป่ะข้างหน้านะ ชุบ เห็นไหม คนข้างหน้าเริ่มจะมีคนนะครับคนเขาถ่ายรูปกัน กว้างกว้างเหมือนกันครับแม่น้ำแคว เห็นไหมครับจะมีนักท่องเที่ยวคือเน้นถ่ายรูปกันเยอะเหมือนกันนะ อันนี้ขนาดตอนตอน แปดโมงครึ่งนะ คนก็เริ่มเยอะเหมือนกันอยู่นะนี่ฝั่งนู้นเยอะมากฝั่งนู้น ผมจะลองซูมให้ดูนะ ว้าว อันนี้จะพวกเป็นแพนะครับเนี่ยนี่เป็นร้านอาหารอ่ะมันลอยน้ำ ว้าว บรรยากาศน่านั่งนะแต่ว่า ฝั่งนู้นน่าจะเป็นวัดจีนนะมีเจ้าแม่กวนอิมด้วย นี่คนเริ่มเยอะตรงนี้ ถ้าคนเยอะมากเราน่าจะไม่ไปนะ เพราะเขาถ่ายรูปกันอยู่ นี่เห็นไหม เห็นโซนแบบซุ่มๆข้างล่างไหม อันนั้นจะเป็นแบบตลาดนัดกลางคืนอ่ะ แต่ว่า แต่ว่าคนก็ไม่ค่อยนั่งนะเห็นนะ แต่ส่วนมากคนจะน้อยจะไปนั่งนะครับตอนเย็นๆอ่ะ เขาทำอะไรกันอยู่ เขาถ่ายรูปกันปะ เห็นไหมคนเริ่มเยอะแล้วครับนะคนเริ่มเยอะแล้ว คนเริ่มเยอะแล้วครับเดี๋ยวผมต้องรีบไปที่อื่นต่อเห็นไหม ฝั่งนู้นอ่ะคนเริ่มมาเยอะนะครับฝั่งนู้นส่วนมาก จะมาจากฝั่งนู้นนะคนละฝั่งกันฝั่งไอ้อะไรวะ <laughs> บอกไม่ถูกเหมือนกันวะไป เดี๋ยวไปต่อครับเดี๋ยวเวลามีน้อยเวลาไม่จำกัดเห็นไหมครับ ว้าว สวยมากอ่ะถ้าใครอยากมามาได้นะครับ ที่จังหวัดกาญจนบุรี สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะเดี๋ยวไปที่อื่นต่อ นี่ฝั่งโน้นจะมีพวกร้านอาหารเต็มเลย ดูรอบๆนะครับก่อนจะปิดคลิป นี่คนเริ่มเยอะแล้ว บ๊ายบายเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ